เอาสำหรับเกมในคู่ที่4ครับประจำวันนี้ก็เป็น เกมระหว่าง บีมแอนด์เบสครับมาลงสนามเป็นเกมที่2สำหรับวันนี้แล้วครับแต่ว่าตัวผู้เล่นเท่าที่ดูก็โอ้เปลี่ยนยกชุดเลยครับ สำหรับเกมที่ผ่านมาเนี่ยบีมแอนด์เบสก็ ถือว่าทำได้เยี่ยมครับสำหรับเกมที่2ที่เจอฟรีดอมเมื่อสักครู่ครับ เกมนี้ตัวผู้เล่นเปลี่ยนยกชุดครับสำหรับบีมแอนด์เบสลูกเกมไม่เหมือนกับเกมที่เจอฟรีดอมแน่นอนครับ เจอกับดัมมี่วันนี้สำหรับบีมแอนด์เบสครับเกมที่2ของพวกเขาครับ บังแล้วให้จังหวะสุดท้ายยังเก็บได้ครับ สำหรับดัมมี่เนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่กันครบครับ ก็ขาดไปแค่บางคนเท่านั้นครับ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ บางอยู่แล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่บอย ค่อยๆเซตออกมาครับ ทด ย้อนกลับไปตั้งกันที่ออฟครับ ให้โอ้โหจังหวะนี้เพื่อนไม่รู้กันอีกครับ ขอสั้นๆครับ ให้ออกมาจังหวะนี้ยังแก้ไขเอาดูว่าให้กันเสียครับบีเหมือนเบส อ้าวไปเอามาทางขวาโอ้โหจ่ายลึกเกินไปครับจังหวะนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูของบีเหมือนเบสขึ้นมาครับขอสั้นๆครับ บอล ก็ให้เท้าสู่เท้าตอนนี้สำหรับบีแอนเบสโอ๊ต คิว เปลี่ยนการออกมาทางซ้ายครับ กลับมาตั้งกันใหม่บอลให้ไม่ผ่าน เรายิงสวนลูกนี้ไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งแต่จากปากประตูของบีแอนเบสกับเล่นสั้นเลยครับ โอ๊ต ตามฝ้าออกมาตั้งกันใหม่ครับบอล แล้วจังหวะนี้จับบอลดีด้วยครับคิวยิงด้วยขวาโอ้โห จังหวะสุดท้าย ไปโดนบริเวณแถวๆหัวไหล่ครับหรือต้นแขนครับออกหลังไปผู้สาวตัวโอ้โหแต่ผู้รับไม่ติดครับเกือบโดนแล้วไปปล่อยให้ตั้งเหน่งๆครับตรงกลางสนามครับ ไปมุมของบีแมนเบสครับทางด้านขวาครับจังหวะนี้ใครจับอยู่เปิดยัดครับโอ้โหแล้วได้กระโดดยิงครับไม่ตรงกรอบ ประกบกันห่างครับจังหวะสุดท้ายครับ ตั้งเตะเล่นเร็วเลยครับ ให้ออกมาโค้ช ออฟ เปลี่ยนแกนออกไปตั้งทางซ้ายครับ เก๋งมองข้างหน้าอยู่ยังให้ไม่ได้ครับต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ โค้ชยัดเข้ามาอาร์มแปะให้เพื่อนลูกนี้บอยไม่ถึงครับ ดักกลับมาได้ครับบีแมนเบส บอล ปาออกมาทางขวาโบ๊ท แม่ขนาดเส้นสวยมากครับตอนนี้ แล้วโอ้โหขึ้นหน้าโดนลุม2คนเอาแล้วให้ติด3คนครับตอนนี้ดูว่าดัมมี่ อาร์มป้าจะหลอกออกซ้ายไม่ผ่านแล้วดูว่าจังหวะโต้กลับบอล แต่ออกมาแล้วลูกนี้ไปขวางไว้ยังไงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเหมือนไปแตะแล้วเข้าทางผู้เล่นของดัมมี่เองครับ กลับมาตั้งกันใหม่แล้วดัมมี่บอยเจ๋ง ขอสั้นๆครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้ แล้วไปเข้าจากด้านหลังครับ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์จังหวะจับบอลแรกไม่ดีแล้วจับบอลยาวเกินไปแล้วไปโดน เกือบจะเสียบอลแล้วก็เลยไปเข้าจากด้านหลังครับลูกนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับ หน้าปากประตูเยื้องออกมาทางด้านซ้ายครับ
ไงบ้างโล่ง นี่ไง เป็นไงเล่นดีป่ะ
ยิงยัดลูกนี้มาไม่ตรงกรอบคิว
ใครอ่ะ
ดีเลยไม่ดีนะหมา
ไม่รู้เกม
ลูกเกมเหรอหลังๆก็โดนกดเหมือนกัน
ถ่ายเลยก็ได้จะได้ไปดู
เคาะมาตรงกลางบินเหมือนเบสยิงด้วยสายลูกนี้เอ้าหูนี่ปัดทิ้งได้นิดเดียวปลายมือครับ โอ้นี่ 2-3 นาทีที่ผ่านมาโดนกดดันหนักเลยครับสำหรับทางด้านดัมมี่ครับ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งครับบีเหมือนเบส ยัดเข้ามาจับบอลแรกไม่ดีแล้วบังอยู่ตอนนี้ให้มาบังกันอยู่แล้วสุดท้ายโอ้โหแล้วไปยิงยัดเสาแรกครับบีเหมือนเบสไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับ ขอสั่งๆครับทศ เก่ง ไปต่อเองแล้วลูกนี้ไหลขนาดเส้นไม่ออกด้วยครับอาร์ม โอ้ดูครับยังให้ขึ้นหน้าไม่ได้บอย ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับทศ จ่ายทะลุมาสวนโบสเก็บบอลแล้วจะหลบให้ลูกนี้จังหวะสองโอ้โหเรายกเท้าสูงครับ โบสครับ ไปใช้หัวเล่นแล้วลูกนี้นี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามเนี่ยนี่ครับควรจะรู้จัก ขอโทษกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ จังหวะเราไม่ได้ตั้งใจครับในสนามฟุตบอลก็ขอโทษกันครับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ก็ยังไงทางทีมงานต้องขอขอบคุณครับจังหวะแบบนี้ครับกระทบกระทั่งกันในสนามแล้วก็รู้จักขอโทษกันครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้าน ดัมมี่ครับบอยอยู่ที่บอลปั่นไม่ผ่านจังหวะสองยิงสวยทีโอ้โห แล้วจังหวะนี้ไปเข้าด้านข้างตาข่ายครับพยายามไปยิงยัดที่เสาแรกอีกทีครับ โอ้ยังไม่ได้ครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบีแมนเบสบอล คิวจับบอลแรกไม่ดีแล้วจะสวนกลับออฟ แต่ดู ให้เอาแล้วคืนมาจังหวะนี้เอายังได้อยู่อาร์มบังอยู่ แล้ว กรรมการให้ฟาวครับนี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันก็ขอโทษกันแบบนี้ครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ ก่อนเล่นฟุตบอลให้สนุกครับก็มีมิตรภาพให้กันครับในสนามฟุตบอลครับมีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬาให้กันครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับยิงชันแล้วก็เข้าซองสบายครับ เล่นเร็วเลยครับเดี๋ยวมาทางซ้ายครับ บอล กลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้ดูว่ามองข้างหน้าอยู่ให้ทางด้านขวาครับบีแมนเบสยัดเสาแรกโอ้โหเพื่อนเข้าไม่ถึงครับ บังอยู่แหมดูว่าตัวประกบติดจังหวะนี้แล้วผู้ตัดสินให้ฟาวจนได้แล้วมาไปแซะจากด้านหลังครับ
มาอย่างนี้
ไปคลิกจังหวะนี้วิ่งยิงลูกนี้โอ้โหเอ้าแล้วมาเตะทิ้งสลับขาเตะทีนึงเจ๋ง ยังเป็นแง่ออกมาได้ครับดัมมี่ยังเป็นบอลทุ่มมาด้านขวาของบีแมนเบสครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับจับบอลแรกไม่ดีแล้วแย่งที่บอลจังหวะนี้อ้าวขึ้นมาตรงกลางโค้ชให้โอ้โหทางซ้ายนำทางเพื่อนเยอะไปนิดนึงออฟปาดมาโอ้โหคานเต็มๆแล้วมาจังหวะนี้ ไม่ได้ครับโอ้โหจริงๆตั้งใจจะปาดให้เพื่อนที่เสาสองครับ
เดินไปสั่งน้ำแพ็คนึงเนี่ย
เอาลุกขึ้นมาตรงกลางโอ้โหเราให้สวยมากคิวหลุดเดียวเดียวยิงไม่เหลือครับ โอ้โหนี่ต้องชมแล้วจังหวะให้บอลทะลุช่องครับ เราเติมขึ้นมาได้ต้องบอกว่าโอ้พอเหมาะพอเจาะจังหวะพอดีเลยขึ้นมาตรงกลางโอ้โหนี่ครับสวยทั้งคนจ่ายและคนยิงครับ ตวัดยิงตรงนี้ไม่เหลือตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเมื่อสักครู่ยืนไม่ดีครับ1-0นะตอนนี้บีแมนเบสก็ขึ้นนำไปแล้วจากทางด้านคิวครับโอ้โหดูครับยิงสวยผู้รักษาประตูเรียบร้อยครับ เก็บบอลลงมาได้ครับบีแมนเบส ย้อนกลับมาโอ๊ตเปิดจากเอาแล้วลูกนี้ติดโอ้โหเสาครับ โอ้โห จังหวะสุดท้ายครับ ต้องชมครับเมื่อสักครู่ ไอเดียดีมากครับดีดไขว้เหมือนจะไขว้ยิงนะแต่ว่าผู้รักษาประตูโดนปลายมือแล้วชนเสาครับบีแมนเบสเกือบจะได้ประตูที่2ครับ น่าเสียดายครับนิดเดียว แล้วจับบอลลูกนี้ไม่ดีครับหลุดออกข้างไป ตูมย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ดักเราให้ลูกนี้ไม่ดีจังหวะ2ยังได้อยู่ดัมมี่ กลับไปตั้งกันใหม่ครับเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับออฟ ชิปมาทางขวาไม่ถึงครับดีทิ้งออกมาจังหวะ2ก็ยังเป็นของดัมมี่ครับ ให้มาอาร์ม โอ้โหแล้วทำชิงกันสวยตรงนี้ จับแรกไม่ดีครับโอ้โห เพื่อนคืนมาให้ 1-2 อ่ะดีแล้วว่าทั้งคู่ครับน่าเสียดายครับจังหวะนี้
เอ้ยอุ้ยเกือบ แม่งยิงไป เฮ้ยอย่าร้องเหมือนโดนเชือดดิวะ
ร้องครับ
อุ้ย งานโบ๊ท
ย้อนกลับมา ทด ตัดเข้าในแล้วให้ตรงกลางดีต่อสวยมากครับออฟยิงยัดลูกนี้จังหวะสองยังได้ทางขวาอ้าม โอ้โหยิงโดนไม่ดีแล้วจังหวะสุดท้าย แล้วฉลับออกข้างไปแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามก็ตอนนี้ ผมคลองอ่ะพี่ไปติดต่อไว้เลยคนนี้จริง ขอเบอร์ไว้เลยบอกน้องทำงานนี่ได้วันเท่าไหร่ วันไหนพี่มีงานเดี๋ยวพี่เรียกน้องมาเลยคนนี้จริงพี่ พี่ถามเลยได้วันเท่าไหร่เนี่ยมาทำอย่างเงี้ย ตรงฉางเลย
ตรงฉากเลยอะ
ตรงฉางเลยน้องได้วันเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวถ้าวันไหนพี่มีงานเดี๋ยวพี่เรียกน้องมา
เดี๋ยวแม่งพี่ขอเบอร์หนูนะเนี่ยสวยอย่าให้กิ๊กด้วยเราให้กิ๊กมา
จริงอ่ะ
พี่ติดต่อน่าจะง่ายกว่า
โอ้ยพวกนี้เราคุยเรื่องงานผมเอาตังค์มาให้ผมไม่ได้นี่
เดี๋ยวนะ
โอ้ยพวกนี้มันไม่เหลือมีใครติดต่อนะเราไม่ติดต่อแบบชู้สาว
เรา เออเฮียแม่งไอ้นั่นแม่งมาแม่งไม่คนไม่ค่อยเข้าใจอะไรด้วยชีวิต
หัวตั้งเขาไป
เหรอ
หลุดมาสนามอย่างนี้บ้านๆอย่างนี้ไม่ค่อยมี แบงค์เลยเปล่า ตัวนี้หาแต่ฝั่งนู้นเลยนะ ตอนกลับตอนมาถึงนี่เป็นไงวะ มาจากไหน
มาจากไหนเนี่ยมึง เทพธิดามาไหนอะเทพธิดา
แล้วล็อกยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบอีกแล้วจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับสำหรับบีมแอนด์เบสยังคงนำอยู่แค่1-0ครับสำหรับบีมแอนด์เบสกับดัมมี่ยังเป็นบีมแอนด์เบสที่นำอยู่ครับจากประตูของนั่งคิวครับผู้เล่นหมายเลข4ครับ ตั้งเตะโยนยาวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่มีใครครับจบจากเกมคู่นี้ครับในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับน่าจะเป็นเกมบิ๊กแมตช์แล้วเป็นเกมสำคัญจริงๆครับสำหรับเกมระหว่างปอพิมลมาศกับเพื่อนบอยครับในคู่สุดท้ายจบกับคู่นี้ครับก็ยังไงติดตามดูกันได้ครับถ้าเกิดไม่ได้ชมแบบสดๆก็ไปติดตามได้ทาง Facebook เหมือนเดิมครับ ขอให้ทางขวาสวยมากครับบอยหลุดขึ้นมาจังหวะนี้สุดเส้นจะล็อกกลับในไม่ได้แล้วจะมีการขยับด้านข้างสนามแล้วบีแมนเบสใครจะออกให้สัญญาณเพื่อนเลยครับ ใครจะออกครับ ก็จะมีการขยับ อีกคนหนึ่งครับตอนนี้บีแมนเบสภูมิยัดเข้ามามงทิ้งได้แล้วจะไปเองครับ ดีดออกมาทางซ้ายก็แรงเกินไปครับจังหวะสุดท้าย ถูกไม่มีน้ำ ตาทิ้งยาวขึ้นมามงเช็ดไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับแทงทางขวาทดดูว่าจังหวะนี้แต่แล้ววิ่งต่อ จังหวะคนที่3เนี่ยยังเข้ามาซ้อนได้ดีครับทางด้านบอลครับ จังหวะแตะ1แตะ2มาได้ครับคนที่3ยังไม่ผ่านครับ แต่บอลยาวไปนิดนึงครับจังหวะสุดท้าย ปาดโด่งขึ้นมามงเช็ดตรงกลางแล้วรับเข้า2โอ้โห เนี่ยกองหลังดูเหมือนจะยังหลวมๆอยู่สำหรับทางด้านดัมมี่เนี่ยหลุดมา2-1 3-2หลายครั้งแล้วครับ แล้วจังหวะนี้เล่นเร็วเลยครับให้มาบอย บอยวันนี้ถือว่ายังเงียบๆอยู่ครับไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมของดัมมี่ครับ ไปยืนก็ค่อนข้างจะต่ำครับพยายามจะเชื่อมบอลกับกองหลังครับโอ้โหฝ่าโด่งลูกนี้ หลุดไปเยอะเลยครับมา เดี๋ยวยังไงเอาบอลสำรองเล่นไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับบอลออกข้างครับ ตูมสั้นๆมา เก๋ง ทดจับบอลแรกไม่ค่อยดีเบิ้ลยาวมาก็ไม่แม่นครับโอ๊ตดักได้ คิว ต่อสั้นๆออกมาทางขวา ล็อกหลบ1คน2คนแล้วยิงซ้ายลูกนี้โอ้โหติดเซฟแล้วข่าวนี้ไม่เหลือครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะปัดแต่ super save แล้วผู้รักษาประตูแต่ว่ายังมีดาบ2ครับที่ เสา2ครับทางด้านขวามือครับโอ้โหยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ 2-0 ครับหนีห่างเป็น2ประตูแล้วครับความห่างของบีแมนเบสกับทางด้าน ดัมมี่ครับ โอ้โหมาได้ประตูที่2จังหวะเมื่อสักครู่นี่ถือว่าทำได้ดีมากครับ ก็ถือว่าบอลเป็นใจด้วยจังหวะแบบนี้ครับ บอลปัดออกมาแล้วเข้าทางพอดีครับ บอยเอาเราให้ไม่ดีจังหวะนี้จะสวนกับโอ๊ตตัดมามี3คนข้างหน้าแทงต่อถึงด้วยครับจังหวะซ้ายจับบอลลงมาบางอยู่เราให้ออกมาทางซ้ายโอ้โหดูว่าบีเหมือนเบสตอนนี้สีเขียวลงมากันเต็มแล้วครับช้าเกินไปหรือเปล่าจังหวะนี้แตะเข้าในแล้วยิงเสาสองไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหดูจังหวะนี้ทำช้าคิดช้าไปนิดหนึ่งครับเมื่อสักครู่ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับ ขอสั้นๆมา เก่ง ชิปลูกนี้ ยังเก็บได้ครับอา โอ้โหแล้วดูว่ายิงจังหวะนี้เฉียบคมจริงๆครับบอย ตะบันหน้าโอ้กลางประตูเลยครับ โอ้โห ลูกนี้ยิงหูน้ำหนักและทิศทางสมบูรณ์แบบครับไล่ตีไข่แตกมาแล้วเป็น1-2ครับโอ้โหแล้วดูว่าตรงนี้จ่ายบอลเสียออฟไถออกมาทางขวายิงยัดโอ้โหไม่ตรงครับจังหวะสุดท้ายนี่ครับยังไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับสำหรับดัมมี่ครับ ตีไข่แตกมาตอนนี้ความห่างเหลือแค่1ประตูเท่านั้นครับเป็น1-2ครับ โอเคนี้เจอกับบีมแอนเบสต้องบอกว่าไม่ใช่ง่ายแน่นอนครับบีมแอนเบสเริ่มต้นเกมได้ดีมากครับนำไปก่อน 2-0 ครับแต่ว่าตอนนี้ โดนตีไข่แตกมาเป็น1-2ครับมงเช็ดลูกนี้ เก็บบอลลงมาแล้วบังอยู่จังหวะสุดท้าย คิว ดึงแล้วเปลี่ยนการออกมาทางขวาโอ้กลับไปตั้งกันใหม่ครับบอล ตายลงสวยมากครับตรงกลางคิว ทางขวามีทางซ้ายมีมองอยู่ข้างหน้าให้ไม่ได้ครับบอลเปลี่ยนแกนออกมาทางขวามีพื้นที่เยอะเลยครับโอ้โหดูครับตอนนี้ให้ตรงกลางคิว แล้วดีดออกมาทางขวาเสาสองมีเพื่อนแต่ว่าไปคืนมาโอ้โหติดเซฟแล้วเตะลูกนี้หลุดออกหลังไปเองโอ้โห ทางซ้ายเพื่อนก็ว่างอยู่จะจ่ายคืนก็ได้จะจ่ายทางซ้ายก็ได้เลือกที่จะจ่ายย้อนกลับมาให้คิวยิงแล้วลูกนี้ไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับเป็น super save อีกแล้วครับนี่เซฟสวยๆไปหลายครั้งแล้วสำหรับผู้รักษาประตูของดัมมี่ครับ ให้ไปที่ว่างครับบอย เปิดยัดน่ะแล้วเสาแรกรับสบายครับ พุ่งไกลขึ้นมาวันนี้ทางขวา เก็บกลับมาได้แล้วจะสวนกลับดัมมี่ดูลงมาเล่นเกมรับกัน บีแมนเบส ไปเอามาทางขวาโอ๊ตมองไกลแล้วยิงยัดลูกนี้ไม่ผ่านจังหวะสองยังเก็บกลับมาได้ แล้วปั๊มที่บอลจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้ไปลูกทุ่มกับดัมมี่ครับทางด้านซ้าย ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีเท่านั้นก็สำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายแล้วก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ สำหรับคู่ระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังคงสกอร์เดิมครับแต่ว่าแมนยูตอนนี้ก็ต้องบอกว่าบุกหนักเหลือเกินครับ ถ้ามีสกอร์เพิ่มเติมเมื่อไหร่เราจะรายงานให้ทราบกัน โดยเร็วเลยครับ เบิร์นทางท้ายสวยมากแล้วคืนลูกนี้ตรงกลาง โอ้โหแล้วให้อีกทีหนึ่งว่าแกมันดีเลยนิดหนึ่งครับเปิดเปลี่ยนการสวยมากครับทางขวาว่างอยู่โอ๊ต จับบอลไม่ดีแต่ว่าไปปั๊มบอลตรงท้ายโอ้โหแล้วไปได้ครับตอนนี้ดูว่าบอยดีดมาทางขวาจับได้ทดหลบมาไม่ผ่านครับโอ้โหบอลจิ้มที่บอลสวยมากแล้วตอนนี้ โอ้ถ้าไม่โดนบอลเมื่อสักครู่นี้แม่ตัวถลำไปแล้วด้วยครับ โอ้ทศนี่จังหวะจะจับเอาชัวร์ๆเลยไปล็อกตัดเข้ามาอีกทีครับ ถ้าเมื่อสักครู่จับเข้าขวาแล้วลองยิงเลยเนี่ยมีสิทธิ์เหมือนกันครับเมื่อสักครู่ ดักกลับมาได้ออฟแล้วลูกนี้ยิงโอ้โหเสาแรกครับแล้วบอยก็ว่างอยู่ตรงกลางจะยิงก็ได้จะจ่ายก็ได้จะไปตัดสินใจยิงแล้วไม่ตรงกรอบตรงท้ายแต่ก็มีช่องครับ ลองส่องไว้เลย ตั้งเตะจากปากประตูบีมแอนเบสยังคงนำอยู่2-1ครับดูครับเวลาตอนนี้ทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับเหลือเวลาไม่มากครับ ผ่านยามาก็หมดเวลาการแข่งขันใน